โอเคครับ เรามาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ Moody's กัน มีเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ โดยผมขออนุญาตเปิดในฝั่งของตัว แถลงการณ์ของทาง Moody's ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวแปลเป็นไทยให้ฟังกันง่ายๆนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Action นะครับ มีการปรับ Outlook นะครับ เป็นลบจาก Stable ก็คือเป็นลบจากเป็นกลางนะครับ กลางแล้วเป็นลบ แต่ว่า Rating ก็ยังอยู่ บี ดับเบิล เอ วัน นะครับ ในฝั่งของตัว Rating นะครับ ซึ่งจริงๆผมอธิบายกับทุกคนฟังก่อนนะว่าในฝั่งของตัว Rating เนี่ยนะครับ เอ่อ ในฝั่งของทาง Moody's ในฝั่งของตัว Fitch ในฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี เนี่ย เขาจะใช้ตัวละเลขคนละเลขกันนะ แต่ว่าในฝั่งของตัว บี ดับเบิล เอ วัน เนี่ย ถ้าเทียบกันเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆสำหรับตัวของตัว เอส แอนด์ พี กับตัว Fitch เนี่ย มันคือ rate Triple B บวก นะครับ ไอ้ บี เอ เอ หนึ่ง ที่คุณเห็นเนี่ย มันคือ rate เอ่อ Double B plus ไอ้โทษที Triple B plus นะ ซึ่ง rate ตรงเนี้ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะ มันค้างอยู่มาเป็น สิบ ปีแล้วนะ นะครับ ก็คือเราเนี่ยไม่ได้โดน downgrade rating มาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ เราโดน downgrade rating รอบล่าสุดเลยเนี่ย คือไตรมาส สี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หลังจากนั้นเนี่ย เรตติ้งเราคงที่ที่ บี ดับเบิล เอ วัน มาตลอดนะครับ ส่วน Outlook เนี่ยปรับขึ้นปรับลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกกันว่าสถาบันจัดอันดับเนี่ยเขาก็จะมีหลายมุมนะครับ มันก็จะมีมุมที่เกี่ยวข้องกับ Outlook มุมที่เกี่ยวข้องกับ Rating แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น Foreign Currency Commercial Paper Rating at พี ทู เนี่ยนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังกันมันแปลว่าอะไรนะ แต่ว่ามาดูกันในไส้ในก่อนนะครับ ความสาเหตุหลักๆที่downgrade ในรอบนี้เนี่ย Moody's พุ่งเป้าไปที่ความเสี่ยงของทางเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใช้เขาใช้คำว่าเป็น fiscal strength นะครับ นั่นก็คือฐานะทางการคลังนะครับ ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะดูค่อยๆอ่อน นะครับ และในขณะเดียวกันการประกาศนะครับของตัวภาษีนะครับ ยู เอส tariff ในรอบนี้นะครับ น่าจะมีผลต่อ global trade ค่อนข้างเยอะ และมีผลต่อตัวเศรษฐกิจโลกค่อนข้างเยอะ แล้ว Moody's ก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็น Open Economy ความหมายคือมีสัดส่วน เรื่องของ จี ดี พี เนี่ยอยู่ลิงก์กับ Import กับ Export เนี่ยเยอะนะครับ ความหมายก็คือถึงแม้ Net Export เราจะอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มัน contribute มาจาก Export ที่สูงถึง เจ็ดสิบ และ Import อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆ Net มันก็อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ถามว่าเยอะไหมเยอะ และ Export นับในมิติเดียวเยอะกว่า Consumption ด้วย Consumption อยู่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ Export อยู่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บวกลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้า global trade มันมีการหดตัวลงมาเนี่ยบ้านเรานะครับรวมถึงในภูมิภาคบ้านเราที่เป็นอาเซียนเนี่ยจะโดนกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอ่ออย่างไรก็ตาม นะครับเอ่อเขาก็พูดในลักษณะนะครับว่าการที่ downgrade outlook แต่ยัง maintain rating ที่ บี เอ เอ วัน เนี่ยนะครับก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความเป็น moderate อ่า moderately strong institution and governance นะครับแล้วก็ support โดย monetary กับ macro economics policy นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยในฝั่งของตัวภาระนะครับในฝั่งของตัวหนี้สินต่างประเทศนะครับยังมีที่ยังมีอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ long term debt เนี่ยเมื่อเทียบกับ short term debt เนี่ยอยู่ใน rate ที่ค่อนข้างโอเค foreign reserve ยังถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นการแข็งแกร่งและเป็น buffer นะครับเราใช้คำว่าเป็น strong external position นะครับก็เป็นภาพรวมคร่าวๆที่มีการอัปเกรด downgrade มาไอ้ตัวนี้มีการ downgrade มาในรอบนี้นะครับเรามีมุมมองอย่างไรนะครับก็มาอธิบายให้กับทุกคนฟังก่อน นะครับว่า หากเราลองลิงก์ไปในข้อมูลในอดีตนะครับเราก็พบว่า หากเราลองนับเฉพาะในฝั่งของตัว outlook ก่อนนะครับเนี่ยครับเปิดได้เห็นภาพนะครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย จะสังเกตได้เลยนะครับว่าแถบสีแดงคือแถบในการโดน downgrade outlook แถบสีเทาคือแถบ stable นะครับแล้วก็แถบสีเขียวคือการอัปเกรด outlook เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เราโดนอัปเกรด downgrade ของ outlook มาเป็นสิบรอบแต่ในขณะเดียวกัน rating นะครับเราโดน downgrade rating นะครับหลักๆเลย rating คือเส้นสีเทานะครับในปี เก้าเจ็ด เนี่ยครั้งเดียวหลักๆเลยคือไตรมาสสี่ปี เก้าเจ็ด ซึ่งอันนั้นเน่ยเข้าใจได้นะครับโอ้โหตอนนั้นเราเจอวิกฤตต้มยำกุ้งถ้าน้องๆรุ่นใหม่มาอาจจะยังตามไม่ทันนะว่ารอบนั้นเนี่ยโอ้โหเราต้องมี ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาช่วยค่าเงินบาทเราลอยตัวจากยี่สิบห้าไปห้าสิบกว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือ dollar reserve แทบจะค่อนข้างที่จะใกล้เกลี้ยงนะครับในแง่ของคลังของเราในแง่ของแบงก์ชาติของเรานะครับอ่าแล้วก็ทำให้รอบนั้นเนี่ยมันโดน rating downgrade เลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะผ่านเทศกาลของ dot-com crisis hamburger crisis น้ำท่วมใหญ่โควิด Trump tariff เนี่ยเราไม่เคยโดน downgrade rating เลยแต่มี outlook บ้างนะครับเช่นในปี สองพันแปด นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งโลกเนี่ยก็มีผลกระทบ นะครับบ้านเราก็โดน downgrade ในฝั่งของตัว outlook แต่ rating ไม่โดนทรัมป์นะครับรวมถึงในฝั่งของตัวโควิดนะครับก็เป็นในเรื่องของตัว outlook เป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นจากบวกมาเป็นกลางจากกลางมาเป็นลบนะครับแต่จะสังเกตได้เลยว่าเห็นไหมครับว่าเรตติ้งเนี่ยมัน maintain แล้วมันอยู่คงที่มาตลอดเวลานะครับนี่คือเรื่องแรกก่อนนะครับมากันในรอบนี้นะครับผมก็มาวิเคราะห์นะครับว่า คนจะถามขึ้นมาว่าคุณบอมครับโดน downgrade outlook รอบนี้มีโอกาสที่จะโดนเรื่องเรตติ้งไหมผมก็บอกว่าถามว่ามันมีไหมมันมีแต่ถ้าเราลองเทียบกับเกณฑ์นะครับเราลองเทียบกับเกณฑ์ให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าถ้าเราดูสถานการณ์ นะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันมีคำว่า พี ทู แล้วมันมีดอกเบี้ยที่มันอยู่ใน rate อธิบายก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ บี ดับเบิล เอ วัน นะครับอยู่ในเกณฑ์นี้ บี ดับเบิล เอ วัน ของ investment grade นะครับเรายังอยู่ investment grade อยู่นะครับแต่มีอยู่บางช่วงเราเคยโดน downgrade ลงไปต่ำกว่า investment grade นะในปี เก้าสิบเจ็ด ครั้งเดียวแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราอยู่ในฝั่งของตัว investment grade เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งอันนี้คือ บี ดับเบิล เอ วัน คือตัว rating นะคือมีอยู่บางครั้งเนี่ยเราโดนกดลงไปนะครับต่ำกว่าเนี่ยไปอยู่ตรงนี้นะครับมีบางครั้งที่เราเคยโดนกดลงไปนะแต่ว่าครั้งเดียวนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็ยังใช้คำเดิมนะครับว่ามันก็มันก็ make sense นะครับที่ที่ตอนนั้นเนี่ยเราเราโดนเพราะว่าถ้าเราดูจากฐานะต่างๆแล้วก็เรื่องการเงินต่างๆเนี่ยเรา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 ค่อนข้างที่จะแย่ นะครับ เนี่ยถ้าผมกด ดูผมดูผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราอยู่จาก B เอ่อ บี เอ เอ สาม นะในปี เก้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเราอยู่ใน บี เอ เอ สาม แล้วมีอยู่บางช่วงเนี่ยเราลงไป บี เอ หนึ่ง นะฉลับนิดเดียวแต่หลังจากนั้นณปัจจุบันตอนนี้ บี เอ เอ หนึ่ง เนี่ยจริงๆมันก็ถามว่ามันแย่ไหมมันก็ยังดูดีอยู่นะเนี่ยเขาใช้คำว่าเอ่อเป็น medium grade นะครับแล้วก็เอ่อคือจริงๆเขาเขาใช้คำว่าเป็นเป็น moderate credit risk ละกันคืออันนี้พวกนี้เป็นประเทศ top ๆนะครับก็คือเป็นเหมือนกับ high quality minimal risk นะครับพวกแบบ triple A พวก double A แต่ B double A เนี่ยถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะแล้วก็หลากหลายประเทศในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในฝั่งของ B double A กันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆ rating เรายังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับส่วน พี ทู นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เรามาลิงก์กันในฝั่งของตัว short term rating definition นะครับมันก็จะสามารถบอกว่าตอนนี้ strong ability to repay short term debt นะครับคือมันมีหนี้มันมีหนี้ระยะสั้นที่ต้องจ่ายมันมีหนี้ในระยะยาวมันมีหนี้ในประเทศมันมีหนี้ต่างประเทศมันมี reserve ที่ดูว่าเราไอ้สองแสนสามหมื่น สองแสนสี่หมื่นล้านเหรียญเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันจะหารกับจำนวน import นำเข้า นะเพราะฉะนั้นเกณฑ์เนี่ยณตอนนี้นะครับมันมีอยู่ สามสี่ เกณฑ์คร่าวๆนะครับทุกคนมันมีอยู่ สามสี่ เกณฑ์คร่าวๆว่าเอ่อเราจะสามารถเอ่อบอกได้เลยว่าเอ่อมันมีโอกาสในการโดนหรือไม่โดนในรอบนี้มันอยู่สามเกณฑ์นะครับ นะครับ เรื่องแรกก่อน นะครับ เรื่องแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือเรามาดูกันในฐานะของปัจจุบันตอนนี้นะครับ ของบ้านเราเนี่ยนะครับ เราดูไปที่หนี้ก่อน ปัจจุบันตอนนี้หนี้บ้านเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบสอง ล้านล้าน นะครับ สิบสอง ล้านล้านนี่ครับเนี่ยตัวเลขกลมๆนะครับหนี้ของบ้านเราเนี่ย Public Debt เนี่ยมีอยู่ สิบสอง ล้านล้าน ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นที่ที่ทาง Moody's เนี่ยเขามีความกังวลแต่ผมอธิบายก่อนนะครับว่ามันแบ่งออกเป็นหนี้ในระยะยาวเนี่ยนะครับประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หนี้ในระยะสั้นเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกได้เลยว่าเวลามันมีความเสี่ยงควรจะดูก่อนว่าถ้าประเทศนั้นเนี่ยมีหนี้ในระยะสั้นเยอะๆเนี่ยมันจ่ายได้ไหมแต่ของบ้านเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเรามี long term average maturity ของหนี้เนี่ยอยู่ประมาณ เก้า ปี สอง เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ของเราเนี่ยในระยะสั้นเนี่ย proportion ไม่ได้เยอะแล้ว average duration ของเราเนี่ยอยู่ประมาณ เก้า ปี สอง เดือนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเราผ่านเกณฑ์ค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะ ส่วนเรื่องที่สองครับหนี้นะครับในประเทศเป็นส่วนใหญ่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีหนี้ต่างประเทศเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด และเป็น ยู เอส ดี unhedged ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของหนี้ในระยะสั้นเราจำกัด ความเสี่ยงของหนี้ต่างประเทศเราจำกัดนะครับในขณะเดียวกัน dollar reserve ของเรา สองแสน กว่าล้านเหรียญหารเป็นจำนวน Import เดือนออกมา ก็ยังอยู่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสามอันเนี้ยในปี เก้าเจ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมาก เพราะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหมด นะครับทั้งในเชิงหนี้ต่างประเทศ ทั้งในเชิง short term debt ทั้งในเชิงของตัวเอ่อ เชิงอันนึงนะผมลืมทั้งในเชิงของจำนวนนำเอ่อ dollar reserve เมื่อเทียบกับจำนวนเดือนในการนำเข้าสินค้า มันมีความมันมีความสำคัญกันไง dollar reserve เวลาคุณนำเข้าสินค้าเนี่ยคุณต้องเอ่อมีการเอาดอลลาร์เนี่ยไปซื้อของเขาไงคือสมมติสมมติว่าสมมตินะ import เนี่ยคุณใช้เดือนละประมาณแสนล้านแสนล้านแสนล้าน สมมติ dollar reserve มีอยู่ประมาณสามแสนล้านเท่ากับว่า dollar reserve เนี่ยมันมีเพียงพอให้คุณนำเข้าสินค้าเพียงแค่สามเดือนไอ้อย่างเงี้ยเสี่ยง อ่าเข้าใจไหมคือหมายว่ามันพยายามจะแต่ละ ratio มันมีความสำคัญ dollar reserve มันมีความสำคัญยังไง มันก็ต้องดู import ไปด้วยดูฐานะกันด้วยดูเทียบกับ จี ดี พี ไปด้วยนี่ระยะสั้นต่างประเทศเป็นยังไง พวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าถ้าดูจากทรงตรงนี้ นะครับผมมองว่ามีโอกาสที่บ้านเราจะโดน downgrade rating ไหมมี แต่ก็ใช้คำว่าไม่ได้ขนาดปี เก้าเจ็ด และผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Moody's เนี่ยเขาขอ wait and see นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย key takeaway แรกการ downgrade ลงมาในรอบนี้ ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นลบนะครับต่อต่อพวกภาพรวมอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าเป็นลบมากไหมมันดูอย่างนี้นี่เรื่องแรกนะครับ ผมก็เลยมานั่งดูว่าณตอนนี้อันนี้คือตัว ซี ดี เอส ห้า ปีของบ้านเรา เวลาเราดูเรื่องของ Outlook กับ Rating เนี่ยผมแนะนำว่าให้ดู ซี ดี เอส นะครับ เช้าวันนี้ ซี ดี เอส บ้านเราเด้งขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอน peak ๆเลยเนี่ยนะครับ อย่างตอนปี สองพันแปด หรือตอนน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ไอตัว ซี ดี เอส spread ห้า ปีของบ้านเราเนี่ยวิ่งขึ้นไปประมาณ สองร้อย ตอนนี้อยู่ประมาณ หกสิบ ก็ต้องถือว่าไม่ใช่ดีนะ แต่ก็ไม่ได้แย่มาก ส่วนค่าเงินบาทเช้านี้ก็เด้งขึ้นมา แต่ก็ยังดูไม่ได้แย่มากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็มันก็ make sense ที่บ้านเราจะโดนนะ แต่ในฝั่งของตัวเอา rating เนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้โดนในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ถามว่า key implication ถัดมาคืออะไร นะครับ ผมก็มานั่งกดดูก่อนว่านับตั้งแต่สมัยคือบางคนบางครั้งเนี่ย Moody's downgrade ก่อน บางครั้ง Fitch ก่อน บางครั้ง เอส แอนด์ พี ก่อนแต่สังเกตได้เลยว่าเวลาโดน downgrade rating อ่ะนะครับ impact ของ Set Index เนี่ยจะเยอะกว่า downgrade outlook นะครับ downgrade outlook เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผลกระทบมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเรานับในแง่ของ sector นะครับตอนโดน downgrade outlook เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย sector ที่เป็นต่างประเทศเนี่ยมันจะ perform ซึ่งก็เข้าใจได้ นะครับก็คือปิโตรอิเล็กทรอนิกส์ energy นะครับส่วน sector ที่มันอยู่ในบ้านเราอ่ะเช่น commerce เช่น finance เช่นแบงก์เนี่ยมันจะไม่ค่อยดี นะครับแต่ว่า Set Index เนี่ยให้ผลตอบแทนไม่ได้ติดลบนะครับสำหรับในอดีตนะแต่ถ้ามันเป็นการ downgrade rating เนี่ยนะครับมันโดนจริง Set Index เนี่ยเป็นลบและลบมากกว่าในฝั่งของการ downgrade outlook นะครับแล้วตัวที่ลงหลักๆเลยเนี่ยคือ property นะครับคือเอ่อแบงค์ นะครับ property แบงค์เนี่ยโดนหลักๆ ส่วน sector อย่างตัวอิเล็กทรอนิกส์อย่างปิโตรบวกอ่าเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับวันนี้แบงค์เราอาจจะได้ผลกระทบนะครับเอ่อ finance อาจจะมีผลกระทบเรื่องของตัว credit spread ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นภาพในสถิติที่เปิดขึ้นมาให้ดูว่าในอดีตมันเป็นยังไง ก็คือ outlook ลบไม่เยอะแต่ถ้า rating เนี่ยหนัก แต่เรากำลังจะบอกว่า rating เนี่ยอาจจะยังไม่ได้โดนในระยะสั้นๆตรงนี้ เพราะว่า สามสี่ เรื่องที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ส่วน implication อีก implication หนึ่งนะครับนั่นก็คือแล้วบ้านเรานะครับจะยังกล้าออกมาตรการช่วยเหลือหรือเปล่า ซึ่งเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้บอกว่าออกไม่ออกดีไม่ดีนะ แต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนอกเหนือจากเรื่องของเศรษฐกิจไทยที่มีความเสี่ยงต่อเรื่อง ยู เอส tariff เนี่ยเขามีความกังวลอย่างนี้ คือปัจจุบันตอนนี้หนี้เราเนี่ยอยู่ประมาณสิบสอง ล้านล้านที่เมื่อกี้ผมพูดผมพูดไปเห็นไหมหนี้มันอยู่ สิบสอง ล้านล้านเอ่อตัวตัวเนี่ยแป๊บนึงนะ เนี่ยนะครับหนี้เนี่ยอยู่ สิบสอง ล้านล้าน สิบเอ็ดจุดเก้าเนี่ย สิบสอง ล้านล้าน จี ดี พี บ้านเราอยู่ สิบแปด ล้านล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย Public Debt ต่อ จี ดี พี เนี่ยอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าเราปล่อยไปตามปกติ มันจะขึ้นขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วมันจะไปแตะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ตอนนี้ ถ้าเราจะกู้เพิ่ม สามแสนล้าน ห้าแสนล้านตามข่าวเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่ Public Debt ต่อ จี ดี พี จะขึ้นไปแตะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด อาจจะเห็นในปี สองพันยี่สิบหก ในปีหน้าเลย ซึ่งอันนี้ Moody's เขาเขาก็มีความกังวลกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะกลับมาดูแล้วว่าแล้วคลังบ้านเราสวนบ้านเราเนี่ยจะเอายังไง จะออกอยู่ไหม หรือจะแบ่งซอยเป็นทีละปี หรือจะหาวิธีการยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็น key implication ที่ผมอธิบายว่า หนึ่ง มันดูไม่ดีอยู่แล้วเราโดน downgrade outlook สอง rating มีโอกาสโดน downgrade ต่อ แต่ถ้า สาม เรื่องที่ผมพูดไปมันยังแข็งแกร่งอยู่ ผมคิดว่าอย่างน้อยโดน downgrade แค่ outlook แต่ rating ยัง สาม key implication เลยคือ set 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 index เนี่ยส่วนใหญ่ domestic play เนี่ยตอบรับในเชิงลบเมื่อเทียบกับ global play นะครับแล้วก็ outlook ลบน้อยมากแต่ rating ลบเยอะ แล้วก็ public debt เราจะกล้าทำต่อหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ เรื่องของ ในฝั่งของตัวเอ่อ ในฝั่งของตัวกนงนะครับว่าวันนี้มันก็กำลังเป็น timing ที่ดีอีกว่า Moody's downgrade ปุ๊บเดี๋ยวกนงจะ take action ยังไง แต่ถ้าให้ผมมองนะครับให้ผมลองดูเนี่ยนะครับสมมติว่าผมกดเอ่อ อันนี้ครับ อันนี้เราดูที่ประเทศไทย อันนี้คือมันคล้ายๆกับมอง rate ไปในอนาคตนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ สองเปอร์เซ็นต์แต่สมมติ หนึ่ง ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ความหมายคือเฮ้ยตอนนี้ตลาดมันมีการเริ่ม price in แล้วนะว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะลง เจ็ดสิบห้า basis point เลยนะ นะครับ เจ็ดสิบห้า basis point คือมีโอกาสลง สาม ครั้งนะ นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้มันจะเซอร์ไพรส์ในการ cut ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะครับไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามันก็ดูโทนว่าว่ามันมีโอกาสสูงมากที่มันต้อง cut อัตราดอกเบี้ยในรอบนี้ละ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ฝากคร่าวๆไว้ประมาณนี้